คนลวนน้ำลายยืด
ตอนนี้ผมก็ต้องเริ่มปรับตารางนอนแล้วเหมือนกันนะทางนี้แบบเหลว
อ่าเหลว
เหลวคือแบบเป็นก้อนน้ำแข็งที่แบบละลายไปบนเตียงแล้วอะแล้วซึมลงไปในที่นอนแล้ว ผมเศร้ามากเลยคุณ
เดี๋ยวขอปรับเสียงแป๊บนึงนะลืมปรับเสียง
You're
ได้เลยฮะ
อ๋อมันปรับให้แล้วนี่หว่า
in the world I have ever trusted.
ปรับให้แล้วเหรอ
Shit, I don't even trust myself.
อ๋อมันมีปรับของเก่าไว้น่ะ
Well, I don't know, Nick. I learned to trust you.
เดี๋ยวนะ
So what do I know?
อันนี้เริ่มต้นมัน จะ
In that case, I don't
มันจะ
ไม่มีไอ้นี่
judgment.
ไม่มีกระเป๋าหรือเปล่านะ
อะไรนะฮะ
หรือมันอยู่ในบ้าน
อ๋อ
กระเป๋าพยาบาล
เออนี่ผมไม่รู้ว่าผมไม่ได้เล่นด่านนี้นานมากเพราะว่าแทบไม่แตะเลยเกลียดด่านนี้
เคเล่นด่านนี้ไปครั้งแรก
ว่าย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 
ว่าย
ผมเผยยิงใครไป
ผมเอง
เจ็บไหมฮะ
โอ้ยขอ
นิดนึงมดกัด
โอเคยังดีแค่นิดเดียว <chuckles>
อ๋อเคมีแต่กระทะ
ผมเสียใจ ลงไปข้างล่างดีกว่า
มีลูกซอง โอ้โอ
นี่ฮะอยู่นี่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 
อ๋อโอเค
โอ้ยถอย คุณทีวีสวัสดีจ้ะ
โอ๊ย
อ๋อ
professional
แต่เรา professional ด่านนี้มันเล่นไงนะผมจำไม่ได้เลย
Professional
เอ่อ อย่าถามเราเลยเราเล่นวาโลมานานเกินไป
<chuckles>
เออ
จนไอเกมอย่างนี้เล่นไม่เป็นแล้ว
ผม
จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน
เล่นแต่เคาน์เตอร์ <chuckles>
เคยิงแม่นมากไม่โดนซอมบี้เลย
ไม่คุณยิงแม่นคุณก็แค่ต้องแบบเชื่อใจในตัวเองแค่ได้แบบว่าสัมผัสถึงกลิ่นของปลอกกระสุนปืนในปืนของคุณ
จินตนาการมันโดนหัวแล้วแต่ซอมบี้ไม่ตาย
<chuckles> คุณทำให้จินตนาการเป็นจริงสิคุณ นั่นสิ่งที่คุณต้องทำให้ได้
เอาไว้ อ๋อ
คุณต้องทำให้ ผมเจ็บคุณ
<laughs>
หลังผมเป็นแผลคุณหลังผมมีรอยข่วนคุณผมเจ็บ
ต่อยมันเลยต่อยมันเลย
เอาไหม
หาคู่แลกแต้มครับ
ต่อยมันเลย
นิดหน่อยแกหัวใจ
โอ้ยลืมอีกแล้ว
ลืม
เอ๊ะ
ลืมอะไร <chuckles> ใครลืมอะไร
คุยกับแชทว่าจะให้มีแบบว่าแลกแต้มเสียงฮาฟูแล้วก็แบบ พอกดแต้มก็จะเป็นเสียงแบบสวัสดีฮาฟู ใน stream ลืมอีก
เฮ้ยต้องลองดิคุณได้เวลาแล้วเปล่าถ้างั้นน่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
ได้เวลาแล้วเปล่าได้เวลาแล้วเปล่า มันถึงเวลาอันเหมาะสมแล้วคุณ
นี่ไงสนามเด็กเล่น
เล่นสไลเดอร์กันไหมคุณ
<laughs>
สไลเดอร์ไม่กันไม่ให้ขึ้นด้วยอะไม่เอาบันไดออกอะโคตรชั่วเลย
อ้าว
ทำไมทำเงี้ย
อันนี้รุ่นลืม
<laughs>
อุ้ยตกใจ
เองลืมจริง
เกมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย
เฮ้ยจ็อกกี้ อย่าเข้ามา
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อมีคนโดนรังแกมี
ช่วยผม
มุมอับด้วยมุมอับด้วย
คนโดนรังแกมีคนโดน
ช่วยด้วย
มุม
รังแก
ช่วยผมด้วยคุณช่วยผมด้วย
อับด้วยมุมอับด้วยอยากช่วยอยู่แต่มุมมันอับอะ
ช่วยผมด้วยมินาซัง
ทำไมอยู่ตรงนั้นวะ
มินาซามะ
<laughs> ยิงด้วยเยาเฮา
มินาซามะ
ๆไม่อะ
เริ่มเกมเริ่มเกมมาเลือดหายไปครึ่งนึงแล้วมินาซามะ
ไม่นะหมอ
ไม่เป็นไรผมคือชายผิวคล้ำที่แข็งแกร่ง
กำลังไม่ช่วยเกมค้างเอา
โอ้
ผมคือพ่อหนุ่มโค้ช
แย่
แง
ไม่ทันเลย
แผลหายก็ต้องกลับมาทำงานมาเช็คชื่อครับแผลเป็นไงมั่งอะเย็บกี่เข็มโอ๊ย
ค้างใช่ค้าง
แผลเย็บเลยเหรอ
อีค้าง
เขาไปผ่าตัดมาน่ะ
อ๋อ
โอ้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 
หายค้างยัง
ผมบอกไว้ก่อนนะผมเห็นน้องมองทุกคนตัวเตี้ยกว่า hitbox จริงเพราะงั้นการที่ยิงโดนเพื่อนคือเรื่องนี้เรื่องปกติมากพอดีผมกลัวมันง่าย้เกินไปผม
ฮู
เออ
หวังดี
คิดว่าเขาแค่อม
โอ้แทง
เออแท้ง
มองอี สวัสดีครับคุณวินโดว์สวัสดีฮะคุณวินโดว์สวัสดี
ทำไมยิงไม่โดนถังทำไม
คุณวินโดว์
ระวัง
ยิงไม่โดน
สวัสดี
ระวัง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 
ถัง
คุณวินโดว์คุณวินโดว์
วาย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 
โอ้โอ้ในขนาดนั้นเอง ช่วยด้วยครับ
ยิงขามันทุกคนยิงขามัน
ตายแล้วหรือยังยังไม่ตายอีกเหรอ
ยิงขามัน
ยังยัง
ดิจิตอล
ตายแล้ว
ยัง
ยังไม่ตายอีกโอเคตายแล้ว
โอเคมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วกอริลลาสุกกอริลลาสุก
เย่
มันแล่เนื้อมากินไม่ได้เหรอ
นะฮะ
ไม่ได้กินก็ติดเชื้อสิ
ไม่ได้
<chuckles> ปริมาณเนื้อมันเยอะมากเลยอะ
ที่เรายังไม่ติดเชื้อเพราะเราไม่อร่อย ที่เราไม่ติดเชื้อเพราะเราไม่อร่อยไงคือถ้าเราอร่อยเราก็โดนไปกินมาแล้วเนี่ย
ไม่คุณเราติดเชื้ออยู่แล้วตามเนื้อเรื่อง
ในรถปีปอมีชุบอยู่นะฮะ
ได้เลยฮะ
เอา
คุณไข่มุกสวัสดี
แย่แย่แล้วเอา
เนี่ยตั้งแต่เล่น
จ้า
Left 4 Dead มาไม่เคยเล่นที่ไหนแล้วแบบ มีใครพกชุบไปเลยอะ
อ่ะเดี๋ยวผมพกเองผมพกเอง
เอ้า โยยิงรุน
คุณไข่มุกสวัสดีจ้า
ยิงรุน
วันนี้ stream เร็วใช่วันนี้ stream เร็วมากคุณ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะมันกัดไกลหัวใจ
หมดกัด <chuckles> หมด
หมดกัด
หมดกัดโอเค
ตัวใหญ่นิดนึง
เราต้องไปต่อคุณเราห้ามอยู่กับที่ เราต้องวิ่งตลอดเวลา
โอ้ยโอ้ Spitter ยังไม่ทันไอ้นี่เลยโอ้
ผมได้ยินเสียงจอห์นซีนา
โอ้ เออซัตเตอร์
โอ้
โอ้คุณลูน่าคุณลูน่าคุณลูน่า
คุณ
คุณนา
คุณลูน่า
นา
โดนอีกแล้วไม่เป็นไรุไม่เป็นไรคุณลูน่ารอดแล้วคุณลูน่ารอดแล้วคุณลู
อยู่ไหนค ณนาอยู่ไหน โอเค เออรอด
รอแล้ว
น่ารอดแล้ว
แล้วรอดแล้วโอเครอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วโอเค
รอแล้วรอแล้วรอแล้ว
รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
โอเคโอเคโอเคผมรับทราบผมรับทราบผมรับทราบ
อุ้ยมีปืนอะไรอ่ะอุ้ยแมกนัมโอเค
สวยพี่สวย
ไว้อะไร
งำ
อะไรมัน
ผมอยากหายร้อนในแล้วยังเป็นร้อนในอยู่เลยอะ
โปรดิวเซอร์เตือนลุนเลยนะพิมพ์ไว้ใน Discord เลยก็ได้แล้วก็บอกว่า
น้ำเยอะๆ
mention ลุนมาว่าแบบอย่าลืมเสียงทับผู้นะ
<chuckles> ดูสิครับมี test นะครับมีแบบเวอร์ชัน test ไหมฮะ
สวัสดีโอ้ สวัสดีคุณวินโดว์ค่ะสวัสดีคุณภูค่ะสวัสดีคุณราฟาเอลค่ะ
เวอร์ชัน test
รู้นะเปิด BGM ไว้เหรอเอาเหรอเปิด BGM ไว้เหรอแป๊บนึงนะ
ใช่ Windows เดียวกันหรือเปล่า อยากรู้จัง เฮ้ย
<laughs> เกมซอมบี้เกมซอมบี้เปลี่ยนไปเมื่อคุณเปิดเพลง
ใช่ Windows เดียวกันไหมอยากรู้จังเลยอะ
BGM ที่ไม่เกี่ยวข้องกับเกม
ใช่ นี่
สัมผัสได้ถึงจ็อกกี้
เออ
เดี๋ยวได้ยินเสียงจ็อกกี้อ้า
โอ๊ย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 โดนจับจิบหัวโอ๊ยโอ๊ยโดนจิบหัวโอ๊ยจะตายแล้วโอ๊ยยิงค่ะโอ๊ย
โอ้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 
โอ้โอ้โอ้
โอ้
ทุกคนสู้
ลาก่อนทุกคนลาก่อนไม่มีใครช่วยเราได้แต่ลาก่อนนะ
ๆคุณเมธีสวัสดีครับ
อ่ะล้ม
ไม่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 
ไม่นะเฮ้ย
ไม่นะ
เคล้างแค้นให้แล้ว
ขอปรับเสียงนิด
โอ๊ยหยุดหยุดเอาเท้ากระทืบฉัน
อ่ะเราควรอยู่กันใกล้ๆกว่านี้นะ
ทำไมเรายังไม่วิ่ง
เมื่อกี้ปิด BGM ไงสับจอแวบเดียวเองมันเล่นเลย
<laughs>
โอ้ย
ตัวมันจุกเลยจุกหัวเลย
คุณมันมาดักหน้าทางออกอะคุณผมไปไหนไม่ได้
แล้วก็
เห็นเลือดคุณลูน่าแล้วแบบเราต้องใช้วิธี
กำลังวิ่งครับฟู
เดี๋ยว
นั้นแล้วไหม
อะไรนะ
สปีดเอ้ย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 เผลอไปยิงวินแม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋า
จะวิธีนั้นอีกแล้วเหรอ โอ๊ย เอ้ยวิด
สวัสดีครับคุณฟูสวัสดีจ้า
ช่วยเขาด้วย ช่วยด้วยครับ
ไม่รู้คุณเพิ่งกลับถึงบ้านไม่ได้อาบน้ำอาหารมาด้วยว่าอาบน้ำ
ยังเหลือไป 100 ปี
ได้แล้วได้แล้ว
พอดีคุณเอาเสียงกรีดร้องไปคุณ
เอามาแล้วคนมัน
จัดไปคุณ
จัดไป
เออประตู safe อยู่นี่นะเออประตู safe
จะเข้าห้อง safe แล้วนี่ เออ safe
เออ
อยู่นี่นะ
อยู่นี่
จะเข้าห้อง safe แล้ว
อยู่ใครยิงเราเมื่อกี้
ไหนซื้อ
แก๊ง